สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพนัสกรนะท่านผู้ชม อยู่กับช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะวันนี้เรามาขอหวยกับแม่ตะเคียนทองยืนต้นนะท่านผู้ชม กำลังเริ่มจะเป็นสาวเป็นหนุ่มเป็นสาวกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับ แม่ตะเคียนทองกันเลยนะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขเราก็มาดูรอบๆก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีอะไรในณที่นี้ที่สวยๆงามๆนะท่านผู้ชมเราก็จะถ่ายทอดบรรยากาศแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็น้ำแดงมาให้กินด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็น้ำแดงมาให้ด้วยนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมน้ำแดงเอามาให้กินด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เราก็จะมาขอตัวเลขนะท่านผู้ชม กับแม่ตะเคียนทองเนาะวันนี้เราไม่ขอสูงนะผู้ชม เราขอนี่แหละ เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวค่อยๆส่องนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนเนาะ ขอให้แม่ตะเคียนทองช่วยเขียนตัวเลขให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะท่านผู้ชม จะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม แอดมินจะมองด้วยตาเปล่าด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นกันบ้างไหมท่านผู้ชม ตัวเลขขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แต่จะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม มาดูมาส่องด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนแอดมินหรือเปล่าท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะ ขอมองด้วยตาเปล่าอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ปลายมือของแอดมินเป็นเลข5นะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เลข5อยู่ติดกันเลย2ตัวนะท่านผู้ชม ตรงนี้เนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ปลายมือเลยนะครับปลายมือแอดมินเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้เนาะ เลข5อยู่ติดกัน2ตัวนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมอยู่ติดกันเลยเนาะ เป็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ตรงปลายมือแอดมินนะครับท่านผู้ชมเลข5 2ตัวอยู่ติดกันนะท่านผู้ชม มีตัวอื่นอีกไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนเนาะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ปลายมือของแอดมินเลยนะเลข5 2ตัวนะท่านผู้ชม5 5นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่เรามองเห็นเป็นเลข5 5นะท่านผู้ชม5 5นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยท่านผู้ชมว่าเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขจะเห็นอยู่2จุดนะท่านผู้ชม ด้านล่างจะเป็นเลข5 5นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชม5 5นะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะท่านผู้ชม ด้านล่างมันเป็นเลข6นะท่านผู้ชมเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม5 5แล้วก็6 5 5 6ท่านผู้ชมเนาะ6 5 5 6แล้วก็5 5ท่านผู้ชม2คู่ชุดสวยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ5 5 6 5 5 6หรือจะเป็น5 9 9 5ก็ได้นะท่านผู้ชม ตัวเลขสวยๆนะครับจากช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับ ช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะพร้อมกับช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นช่องของแอดมินเองนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็ได้มาแล้วนะท่านผู้ชม สวยๆนะครับจากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะท่านผู้ชม ต้นตะเคียนก็หลายต้นนะท่านผู้ชมเนาะที่เขาเอามาปลูกไว้นะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลขเราได้มาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ก็แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขของวันนี้นะท่านผู้ชมตัวเลขก็ขึ้นชัดเจนอยู่นะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เราได้ก็จะเป็นเลข55นะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เป็น5665นะท่านผู้ชม6กับ9ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมซื้อ5995ด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม55 5665 5995นะท่านผู้ชมเนาะ เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม พอมาคราวนี้ก็เห็นมองเห็นเลข2อยู่ด้านบนอีกนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมเห็นเลข2อยู่ด้านบนเนาะ ก็5225ไปด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เราได้มาก็เป็นตัวเลขสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงและท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ